สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง SOMNEWS YouTube กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับเกี่ยวกับโจทย์การแปลงหน่วยนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะเสนอ 5 ข้อ 5 ตัวอย่างด้วยกันนะครับ ซึ่งการแปลงหน่วยนั้นนะครับ เราจะนำประโยชน์นะครับในส่วนของ ส่วนนี้เลยนะครับ ก็คือคำอุปสรรค นะครับ ตรงนี้นะครับนี่คำอุปสรรคนะครับ เอามาใช้นะครับในการแปลงหน่วยนะครับ ซึ่ง 5 ข้อนี้มีดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการเฉลยแต่ละข้อเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 นี้นะครับ โจทย์ได้บอกว่า อะไรเอ่ย 45 นะครับ นี่คูณ 10 ยกกำลังลบ2เซนติเมตรนะครับ แปลงหน่วยเป็นนาโนเมตร นะครับ นาโนเมตรเป็นเท่าไหร่ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงนี้จากหน่วยเซนติเมตรกับหน่วยนาโนเมตร หน่วยไหนใหญ่กว่ากันครับ แน่นอนครับ ฝั่งนี้ครับเซนตินะครับใหญ่กว่าก็คือ 10 ยกกำลังลบ2แต่ว่านาโนอยู่ที่ 10 ยกกำลังเท่าไหร่ครับลบ9นั่นเองนะครับ จากหน่วยใหญ่มาหน่วยย่อย ตัวเลขข้างหน้า นะครับ จะต้องเป็นไงครับ มากขึ้นหรือน้อยลงครับ ก็ต้องมากขึ้นนั่นเองนะครับ มากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมีตัวเลขอะไรอยู่นะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นั่นคือ 45 คูณ 10 ยกกำลังลบ2นะครับ เราใส่ให้เหมือนเลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้าง เอาไปเขียนให้เหมือนนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูส่วนนี้ เซนตินะครับ เซนติคือเท่าไหร่ครับ 10 ยกกำลังลบ2นะครับ เราก็ใส่เพิ่มไปนะครับ อย่าไปสนนะครับกับตัวเดิมตรงนี้นะครับ ตัวเดิมมันมีอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ โอเคนะครับ ด้านซ้ายเสร็จแล้วนะครับ ซ้ายเหมือนขวาต่างนะครับ อย่างที่เราเคยดูกันในคลิปก่อนๆนะครับ ตัวต่อไปคือตัวนี้ครับ นาโน นาโนอยู่ด้านขวานะครับ เขียนให้ต่าง นาโนของเดิมคือ 10 ยกกำลังลบ9ของใหม่ที่ใส่ต้องเปลี่ยนตรงกันข้ามคือ 10 ยกกำลัง 9 นั่นเองนะครับ ส่วนหน่วยก็ใส่เป็นนาโนเมตรนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือส่วน ตัวเลขใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็มาจัดการกับตัวเลขตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ตัวเลขนะครับ ก็ใส่ไว้คงที่ ส่วนตัวคูณที่เป็นกำลังใดๆนะครับ เราก็จับตัวฐานไว้ นะครับ แล้วก็จัดการกับตัวที่เป็นชี้กำลังนั่นเอง มีลบ2บวกด้วยลบ2บวกด้วย9นะครับ เราก็จัดการเลยนะครับ เป็นลบ2บวกด้วยวงเล็บลบ2บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย9นะครับ ก็จะได้เป็น 45 คูณ 10 ยกกำลังอะไรครับ ลบ2บวกลบ2กลายเป็นลบ4นะครับลบ4ลบ4บวกกับ9ก็ได้เป็น5นั่นเองถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับถูกต้องนะหน่วยก็ยังคงเป็นนาโนเมตรนั่นเองนะครับดังนั้นคำตอบสุดท้ายจึงได้เป็น45นะครับนี่คือตัวโจทย์นะครับคูณ10ยกกำลังลบ2เซนติเมตร จึงมีค่าเท่ากับ45คูณ10ยกกำลัง5นาโนเมตรนั่นเองนะครับเสร็จแล้วครับ นะครับนี่คือวิธีการทำนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่2ครับ โอ้ข้อที่2เหมือนจะยากนะครับแต่ไม่ยากนะครับโอเคเราจัดการเลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับมีเลขอะไรเราใส่ไปเลยด้านขวาเขียนให้เหมือนนะครับ โอเคต่อไปตัว K คือเท่าไหร่คือ10ยกกำลัง3ก็ใส่ไปต่อไปด้านขวาตัวนี้เกินมานะครับไมโครปกติคือ10ยกกำลังลบเท่าไหร่เอ่ยลบ6นะครับเมื่ออยู่ด้านขวาเราก็เปลี่ยนให้เป็นตรงกันข้ามคือ6นั่นเอง นะครับและหน่วยก็คือไมโครกรัมนี่นะครับ ตัวเลขนะครับที่ไม่ใช่ ตัว10กำลังใดๆก็เขียนไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยตามด้วย10กำลังใดๆนะครับ เป็นกำลัง3บวกด้วยกำลัง3บวกด้วยกำลัง6นะครับก็จะได้เป็น9คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่ครับ12นั่นเองนะครับเป็นไมโครกรัม นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ข้อที่2นะครับไม่ยากเลยนะ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ นี่นะครับอันนี้ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยนะครับยิ่งง่ายเลยนะครับ เรื่องของหน่วยอะไรครับแอมแปร์นะครับด้านซ้ายมือเขียนไปเลยนะครับ เขียนไปเลยนะครับ 0.05 นะครับตัว m เล็กก็คือมิลลิมิลลิคือคูณด้วย10ยกกำลัง เท่าไหร่ครับลบ3ใช่ไหมครับด้านขวามีไหมไม่มีก็จบเท่านี้ นั่นเอง นะครับจบเท่านี้นั่นเองนะครับก็จะได้เป็นเท่านี้หรือถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนตัวเลขนะครับตรงนี้นะครับเห็นว่ากำลังมันน้อยไปหรือตัวเลขมันเป็นทศนิยมอยากจะเปลี่ยนไม่ให้เป็นทศนิยม ก็ได้นะครับก็ได้แต่พอเปลี่ยนข้างหน้าแล้วข้างหลังก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับสมมุติผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะ เอาสัก2ตำแหน่งหรือ3ตำแหน่งถ้าให้เป็น5อย่างเดียวนะ ถ้าให้เป็น5นะครับ5เนี่ยนะครับเป็นการล่นไปกี่ตำแหน่งครับ ดูนะ ก็เป็นการล่น1ตำแหน่ง2ตำแหน่งถูกไหมเมื่อ2ตำแหน่งกำลังก็ต้องเปลี่ยนไป2เช่นเดียวกันนะครับนั่นคือถ้าข้างหน้ามากขึ้นข้างหลังต้องน้อยลงไปอีก2นะครับดังนั้นคำตอบที่ได้เนี่ยก็จะได้เป็น น้อยลงก็ต้องติดลบมากขึ้นถูกไหมครับก็เป็นลบ5นั่นเองนะครับลบ5นั่นเองเห็นไหมครับเลขก็จะสวยขึ้นไม่มีการติดนะครับเป็น0จุดใดๆนะครับนั่นก็คือทศนิยมนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะดู อันนี้เป็นการจัดระเบียบนั่นเองนะครับเป็นการจัดตัวเลขให้ดูดีขึ้น นะครับ โอเคต่อไปไปดูข้อที่4นะครับ ข้อที่4นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับค่อยๆทำตามสเต็ปเลยนะครับมีตัวเลขอะไรฝั่งซ้ายนะครับเราก็เขียนไปนะครับ เขียนไปเลยนะครับส่วนตัวหน่วยหมดแล้วนะครับตัวคำอุปสรรคนับเหลือแค่ตัว v นะครับโอเคต่อไปมาดูด้านขวาเลยนะครับด้านขวาคือกิโล10กำลัง3นะครับพออยู่ด้านขวาเราก็เปลี่ยนให้เป็น10ยกกำลังลบ3นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกิโลโวลต์นั่นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ 0.8 นะครับคูณด้วย10ยกกำลัง ลบ5บวกด้วยลบ3นะครับส่วนที่ต้องพิจารณานะครับดูให้ดีก็คือ ถ้ากำลังเป็นติดลบอย่าลืมนะครับว่าฐานเดียวกันนำเลขชี้กำลังนะครับมาบวกกันนี่นะครับเอามาบวกกันอย่าลืมการใส่วงเล็บไว้ด้วยนะครับเราจะได้ไม่สับสนนะครับตรงนี้นะครับโอเคนะครับก็จะได้เป็น 0.8 นะครับคูณด้วย10กำลังเท่าไหร่เอ่ย ลบ5บวกด้วยลบ3จะกลายเป็นลบ8นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ค่อยๆทำไปก็ไม่ยากใช่ไหมครับค่อยๆดูตามสเต็ปไปเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้คือการ แปลงหน่วยนะครับโดยใช้คำอุปสรรคมาช่วยนะครับข้อที่4แล้วมาดูข้อสุดท้ายกันนะครับ อันนี้เป็นหน่วยนิวตันนะครับหน่วยนิวตัน นะครับจาก39คูณ10ยกกำลัง10นิวตันจะแปลงเป็นได้เป็นกี่จิกะนิวตันนะครับตัว G คือจิกะมาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ39นะครับคูณ10ยกกำลัง10นะครับหมดแล้วเนาะตัว คำอุปสรรคก็ไม่มีนะครับด้านซ้ายหมดแล้วมาดูด้านขวาเลย ด้านขวาจิกะจิกะคือ10กำลังเท่าไหร่ คือ10กำลัง9ใช่ไหมครับ เมกะกำลัง6จิกะกำลัง9นะครับก็ใส่ให้ตรงกันข้ามก็กลายเป็นลบ9นั่นเองนะครับลบ9ตรงนี้ยังคงเป็นจิกะอยู่นะไม่ต้องเปลี่ยนให้ตัว G หายไปนะครับไม่จำเป็นนะครับเราต้องการหน่วยจิกะนะครับต้องเอาไว้นะครับ เราก็ใส่ไปตามสเต็ปตัวเลขคงไว้นะครับส่วนตัวฐาน10เหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน10บวกด้วยลบ9นะครับก็จะได้เป็น39คูณ10ยกกำลังเท่าไหร่ครับยกกำลัง1ใช่ไหมครับกำลัง1นะครับหรือจะตอบเป็น390จิกะนิวตันก็ได้นะครับไม่ต้องติดตัว10ยกกำลัง1นะครับโอเคนะ โอเคนะครับอันนี้คือโจทย์39คูณ10ยกกำลัง10นิวตันนะครับก็จะได้คำตอบเท่านี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการแปลงหน่วยนะครับ แปลงหน่วยจะเห็นว่าเมื่อมีการแปลงหน่วยเนี่ยเราก็สามารถ ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้ทำให้ ตัวหน่วยเนี่ยนะครับมันไปช่วยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่กระชับขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่กระชับขึ้นนะครับ หรือเป็นการแปลงเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ตามความต้องการ นะครับ ในเรื่องของหน่วยนั่นเองนะครับ ว่าเราต้องการหน่วยไหนนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ เป็นการแปลงเพื่อเกิดประโยชน์ต่างๆนะครับ จากหน่วยเซนเป็นหน่วยนาโนเมตรอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของตัวอย่างโจทย์การแปลงหน่วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ก็ลองดูนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับการเรียนการสอนและก็ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ